ครับสวัสดีครับนุ้ยครับ
อืมค่ะวันนี้ตลาดก็ถือว่าปิดบวกเล็กน้อยนะคะพี่มีมุมมองตลาดต่อเนื่องถึงพรุ่งนี้เช้ายังไงคะ
ครับจริงๆเห็นว่าวันนี้ก็คือเราเห็นแรงขายทั้งวันนะครับ
ค่ะ
หลังจากช่วงเช้าเนี่ยตลาดตอบรับในเชิงบวกนะครับเรื่องตัวสัญญาณจากตัว
อืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับซึ่งต้องบอกว่ามีท่าทีสัญญาณโดยรวมเนี่ยโดวิดกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้นะครับ
ค่ะ
มุมมองเรื่องดอกเบี้ยเองก็ซอฟลงนะครับก็มองคล้ายๆโนมูระว่าดอกเบี้ยจะขึ้นปีนี้ประมาณสองรอบนะครับแต่สิ่งสำคัญคือมีการปรับมุมมองดอกเบี้ยนะครับของปี
อืม
สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องของตัวคาดการณ์ก็หมายความว่าเทรนด์ของการขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
ในช่วงหนึ่งต่อปีข้างหน้าเนี่ยนะครับอาจจะไม่เร่งตัวนะครับก็เป็นภาพบวกต่อตลาดจริงๆแล้วสินทรัพย์เสี่ยงเอเชียโดยรวมเนี่ยหลายๆตลาดนะครับวันนี้เขาทำ high กันนะครับไฮใหม่ของปีนี้นะครับก็จะมีแค่ไทยนะครับมีแค่ญี่ปุ่นนะครับ
อืม ค่ะ
มีแค่จีนแล้วก็อินเดียเท่านั้นเองนะครับที่ยังไม่ทำไฮใหม่นะครับของปีนี้นะครับผมแต่โดยรวมก็เรายังเป็นตลาดที่
อืม
outperform อยู่เพียงแต่ว่าวันนี้เราเห็นสัญญาณของการขายไปออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูนะว่านักลงทุนกลุ่มไหนนะครับที่ขายอะไรออกมานะครับทำให้ตัวดัชนีเป็นภาพการถูกกดอีกเรื่องนึงคือตลาดวันนี้ค่อนข้างปิดเร็วด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้ตลาดปิดค่อนข้างต่ำนิดนึงด้วยนะครับ
อื ม
การ random เนี่ยปิดค่อนข้างเร็วนิดนึงก็โดยรวมเทรนด์พรุ่งนี้นะครับถ้าเราดูภาพเนี่ยนะครับทั้งเซ็นค่าบาทแข็งค่าสัญญาณตัว fund flow ที่เข้ามาเนี่ยตลาดยังน่าจะนะครับอยู่ในเทรนด์ของการค่อยๆ sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแนวต้านวันพรุ่งนี้นะครับที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม นะครับกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งจุดนะครับแนวรับก็
เก้าสิบสาม ค่ะ
หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ครับ
อืมค่ะแล้วสำหรับตัวหุ้นล่ะคะ
หุ้นจริงๆเอ่อพวก small cap นะครับเริ่ม perform มากขึ้นนะครับวันนี้เอราวัณก็เริ่มส่งสัญญาณนะครับจะ
อืม
break out ขึ้นไปนะครับแนวต้านที่บริเวณ
ค่ะ
สี่บาทสี่สิบสี่ ครับ
อืม
ถ้า break ได้เนี่ยเราก็จะดูที่ สี่บาทหกสิบ ครับ
ค่ะ
แนวรับอยู่ที่ สี่จุดสามสี่ นะครับมูลค่าพื้นฐานให้ไว้ที่ ห้าบาทเก้าสิบ นะครับสำหรับตัวเอราวัณนะครับ
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นตัว Better World Green นะครับที่เริ่มฟอร์มตัวขึ้นมานะครับจอสัญญาณจะเป็น
อืม
break out เหมือนกันนะครับก็ดูแนวต้าน หนึ่งจุดแปดสี่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ
ค่ะ
แนวรับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับแล้วก็ไม่ควรย่อหลุดบริเวณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับตัว Better World Green
อืมค่ะ
ตัวนี้มูลค่าพื้นฐาน สองบาทห้าสิบหก นะครับก็ยังเป็นหุ้นที่เรามองบวกนะครับต่อเรื่องตัวแนวโน้มกำไรจากการอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าที่จะเข้ามาในช่วงปลายปีนี้นะครับที่จะเริ่ม
อือฮึ
ซี โอ ดี ได้นะครับ
ค่ะ
ตัว Mid Small Cap อื่นๆนะครับที่มีสัญญาณค่อนข้างดีจริงๆวันนี้ตัวหนึ่งที่ภาคเช้าขึ้นไปค่อนข้างเร็วนะครับก็จะเป็นตัว บี ซี เอช นะครับ
บี ซี เอช
ขึ้นไปบริเวณแนวต้าน สิบเอ็ดบาทสี่สิบ นะครับ แล้วก็เริ่มถูกขายกำไรออกมานะครับ
ค่ะ
เพราะขึ้นไปแรงมากนะครับ ก็ปิดที่บริเวณ
อืม
สิบบาทเจ็ดสิบ ก็เป็นหุ้นที่เราแนะนำกันในช่วงงานสัมมนาด้วยนะครับที่ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจริงๆใครยังไม่ได้ขายกำไรเนี่ยก็ยังคงถือต่อได้นะครับ ในแง่การถือลงทุนเนี่ย แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าจุดล็อก profit ก็คืออย่าหลุด
อืม
สิบบาทห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จุดที่ควรต้องขายกำไรทั้งหมดเลยก็คือ สิบบาทยี่สิบ นะครับ ถ้าหลุดลงมา
อืม
ครับ อันนี้ก็เป็นพวกกลุ่ม Mid Small Cap
ค่ะ
ส่วนตัว Big Cap เองเนี่ยนะ ครับ ตัวที่เรามองค่อนข้างดีก็จะเป็นตัวปตท.นะครับ
Big Cap ปตทค่ะ
ครับ ก็รอบนี้เนี่ยดูเป็นแนวต้าน
อืม
เอ่อ สองร้อยแปดสิบสาม นะครับ
ค่ะ
กับบริเวณ สองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ
อืม
แนวรับก็ สองสิบสาม นะครับ เป็นแนวรับสำหรับตัวปตท.
ค่ะ
ครับผม ตัวหุ้นก็ประมาณนี้ก่อนครับ
ประมาณนี้ <chuckles> ได้ค่ะ
จริงๆมันก็จะมีตัวหนึ่งจริงๆมันพักอยู่ก็คือ Plan B ครับ จริงๆถ้าพักมาบริเวณ หกบาทสามสิบ ถึง หกบาทยี่สิบห้า ไม่หลุดเนี่ยก็ผมคิดว่าเป็นจุดที่จะพักแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ
อื
ก็ดูแนวต้านบริเวณ
ม
หกจุดหกห้า
ค่ะ
กับ เจ็ด บาทนะครับสำหรับ Plan B นะครับ
อืม ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วตัว เซ็ต ห้าสิบ ล่ะคะ
ก็เดี๋ยวมีตัวหนึ่งลืมไปตัว
อ๋อ ๆได้ได้ค่ะ
น้ำตาลบุรีรัมย์นะครับก็ราคาน้ำตาลยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ
อ๋อบุรีรัมย์
ก็ลองดูแนวต้าน สิบสามบาทเจ็ดสิบ กับ สิบสี่ บาทไว้นะครับ
อื
แนวรับเนี่ย สิบสาม
ม
บาทไม่ควรย่อหลุดนะครับ ตัวนี้มูลค่าพื้นฐาน
ค่ะ
สิบห้าบาทหกสิบ นะครับ
สิบห้าบาทหกสิบ
ครับ มาดูตัว เซ็ต ห้าสิบ นะครับซี
อืม
วี เอช
ค่ะ
จริงๆภาพโดยรวมเนี่ยก็ยังคือในภาพของ candle ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการเปิดสูงปิดอยู่ในโซนที่ไม่สูงนะครับปิดค่อนข้าง low
ค่ะ
แต่โดยรวมก็ยังเป็นเทรนที่พอที่จะถือ long ต่อได้ครับก็ดูแนวต้านบริเวณ
อืม
เก้าร้อย นะครับ กับ เก้าร้อยเจ็ดนะครับผม
เก้าร้อย ค่ะ
จุดที่คนเล่น long รอบนี้จะทยอยล็อก profit ออกมานะครับ ก็คือบริเวณ แปดแปดสาม นะครับ อย่าหลุดนะครับ
อืม
แล้วก็จุด stop loss คือ แปดเจ็ดแปด นะครับผม
ค่ะ
คือช่วงจากจุดนี้ไปเนี่ยจะเริ่ม volatile นิดนึงนะครับ ผมคิดว่า foreign load long มาเยอะเนี่ย
อืม
ก็จะเริ่มมีการขายกำไรคือปิดสถานะนะครับ ฝั่ง long ก็คือปิด short ออกมาบ้างนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เป็นเมนตัว
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ย
อืม
ซี วี เอช เริ่มเป็นภาพการ sideway นะครับผม
ค่ะ
จะเห็นภาพการดันขึ้นรอบใหม่นะครับ ก็ต้องค่อยๆดูไปนะครับ
อืม
ก็ต้องระมัดระวังสำหรับคนเล่นหน้า long อยู่ครับ
ค่ะ
ตัวทองคำจริงๆก็เป็นอย่างที่เรามองไว้นะครับ
ทองคำค่ะ
ว่าถ้าเฟดส่งสัญญาณ dovish ก็ทองคำจะขึ้นต่อนะครับ จริงๆผมไม่ได้แนะนำให้ทำอะไรนะครับผมให้กรอบไว้ก็คือ
อือฮึ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ
อืม
กับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ตอนนี้มันเบรกขึ้นมานะครับ ก็ใครจะเล่นเป็นลักษณะตัว follow long เนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้สามารถ follow long ได้นะครับ ก็ดูแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนนะครับ
ค่ะ
โดยมีจุด stop loss นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปตรงบริเวณนี้เนี่ย อย่าหลุดลงมาที่ หนึ่งสองห้าสอง นะครับผม
อือฮึ
ครับ
อืมได้ค่ะพี่กรภัทรขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็น